แล้ว เบิ่งสิ ครับผม ลาบไก่แซ่บๆ ครับผม แกมพริกหวานเฮาครับผม ใบกระเจี๊ยบ ดอกกระเจี๊ยบแซ่บๆ ครับผม มาครับทุกคน โอ้ นี่ครับ อยู่ผมเช่นเคยครับ มื้อนี้ลาบหมูเฮาแซ่บๆ ครับ หมูเขาอันนี้ เสริมความหอม ลาบหมูเฮาของเรา มันแซ่บๆ ครับ ครับ ลงโตเลยครับ พริกอันนี้เริ่มเผ็ดได้ที่แล้ว ลูกโดดปานกลางครับ กินข้าวแซ่บ เบิดกระติบ มักคลิปนี้อย่าลืมแชร์ ไลค์ ซับสไครบ์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ป๊าด มื้อนี้ได้ใจ ครับผม